คือ ไม่ต้องเทต้องเธอมาแล้ว ใครอยากได้ส่วนบุญมาเอาในท้องกูนี่ โมโห
ชบา สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณนะพี่เสือ ได้ข่าวว่าพี่จะสอบตำรวจเหรอจ๊ะ
ใช่
ชบาก็ขอให้พี่สอบติดนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
ใจมากนะ
พี่เสือ ขอให้พี่สอบได้นะ อ่านหนังสือเหนื่อยไหมมีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
นี่จ้ะ
ของแกอะเอา
ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะจ๊ะพี่ ฉันเป็นกำลังใจให้จ้ะ
จ้ะ
ฉันเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ขอบใจมากๆเลย
ไม่ ของแก
สู้ๆนะจ๊ะพี่
ใจนะจ๊ะ
สู้ๆนะจ๊ะพี่ ชัด อ่ะ จะบ้า สู้ๆนะจ๊ะพี่ คือ ไม่ต้องเทต้องเธอมาแล้ว ใครอยากได้ส่วนบุญมาเอาในท้องกูนี่ โมโห
ไหนๆก็ไหนๆแล้วหลวงพ่อ ขอดิฉันสัก2 ตัวเถอะเจ้าค่ะ
อ๋อสองตัว
2 ตัวพอจ้ะ
แหมว่าจะไม่ให้ใครแล้วนะ แต่เมื่อโยมเอ่ยปากขอขนาดนี้ก็ต้องให้แล้วละ <laughs> เดี๋ยวโยมลงไปจากศาลานี้นะแล้วไปที่กุฏิหลังแรกก็จะมีราวตากผ้ามีกางเกงยีนอยู่2 ตัวไม่ได้ใช้นานแล้วทีแรกว่าจะสึกก็ไม่ได้สึกเก็บไว้ก็ไม่รู้จะให้ใคร กางเกงยีน2 ตัวเอาไปเลยโยมให้ใครใครนุ่งได้ก็เอาไป นะ ไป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 
หลวงตาคะ
ฮะ
รีวายหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรก็ มีราคาเหมือนกันไปเถอะไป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  จะให้ลูกหมาได้จะซ้ำ